น้ำผึ้งเด็กสาวอายุ 14 ปีใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากจังหวัดกาญจนบุรีกับครอบครัวของเธอการเดินทางในวันหยุดของพวกเขานั้นคือการล่องไปตามแม่น้ำในแพซึ่งเต็มไปด้วยความงามของธรรมชาติและเสียงน้ำไหลที่ทำให้จิตใจสงบ ในระหว่างที่ทุกคนสนุกสนานน้ำผึ้งกลับรู้สึกถึงความสงบที่หลอกลวง ในคืนแรกของการเดินทางน้ำผึ้งนอนหลับข้างๆพ่อแม่เมื่อเธอหลับไป ในนั้นมืดมนเผยอช้าความฝันที่แวววาวเปลี่ยนเป็นฝันร้ายภายในฝันนั้น น้ำเพื่อนเห็นหญิงสาวในชุดขาวยาวที่ลอยอยู่บนผืนน้ำสีดำมืดหญิงสาวนั้นมีใบหน้าที่โศกเศร้า ดวงตาของเธอส่องประกายแปลกประหลาดกลิ่นของดินและน้ำที่เน่าเสียลอยมากับสายลม ช่วยฉัน เสียงของหญิงสาวก้องอยู่ในหูน้ำผึ้งรู้สึกถึงแรงดึงดูดจากน้ำและเสียงกระซิบที่ทำให้เธอต้องเข้าไปใกล้ น้ำผึ้งไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ถึงแม้จะรู้ว่านี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็ตามเมื่อเธอโดนหญิงสาวดึงเข้าไปในน้ำทุกอย่างเริ่มเป็นเรื่องสับสนน้ำผึ้งได้เห็นภาพต่างๆในอดีตที่กลายมาเป็นฝันร้ายผีที่มีลักษณะยาวเหยียด พวกเขาเคยมีชีวิตอยู่ในพื้นที่นี้แต่ได้ถูกน้ำท่วมเมื่อหลายสิบปีก่อนพวกเขาไม่มีความสงบสุขเป็นเหตุให้ต้องกลับมาเร่ร่อนในโลกนี้น้ำผึ้งพยายามจะกลับตัวแต่หญิงสาวกลับกลายเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งขึ้นแรงดึงนั้นยิ่งเพิ่มพูนน้ำเพื่อนรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังลากเธอลงไปในความมืดเจ้าหญิงในชุดขาวกระซิบเสียงเศร้าสร้อยว่าเธอจะเป็นคนถัดไป ไม่นานเธอก็ตื่นขึ้นในเต้นยังคงรู้สึกถึงความหวาดกลัวในใจหลังจากนั้น เธอมองไปที่เพื่อนๆและครอบครัวแต่บรรยากาศเริ่มแปลกประหลาดน้ำผึ้งเห็นว่าพวกเขาสื่อสารกันน้อยลง และความเงียบกลับมาเยือนอีกครั้งในคืนถัดมาน้ำเพื่อนตัดสินใจเล่าให้ครอบครัวฟังเกี่ยวกับความฝันแต่พวกเขากลับไม่สนใจเพราะถือว่าเป็นเพียงเรื่องหลอน ยิ่งทำให้เธอรู้สึกเดียวดายเมื่อเสียงกระซิบของหญิงสาวดังขึ้นในจิตใจของเธอ ความกลัวที่ค่อยๆสะสมก็ทำให้เธออยากค้นหาความจริง ในคืนวันที่3น้ำเพื่อนตัดสินใจที่จะออกไปสำรวจรอบๆแพขณะที่เธอเดินไปที่ขอบน้ำหญิงสาวในชุดขาวปรากฏตัวอีกครั้งหากเธอต้องการช่วยฉัน ต้องหาสิ่งที่ฉันทิ้งไว้แต่อยู่ๆหญิงสาวก็หายไปเธอลงเอยด้วยการค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเป็นมาของสถานที่นี้และค่อยๆพบคำใบ้ที่บอกถึงเรื่องราวใน อดีตของผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่น้ำผึ้งตระหนักว่าสิ่งที่เธอประสบคือการเรียกร้องความช่วยเหลือของวิญญาณที่ไม่สามารถพักผ่อนได้เธอจึงตัดสินใจที่จะช่วยหญิงสาวให้ไปสู่สุคติรวมถึงเผยแพร่เรื่องราวของพวกเขาให้ทุกคนได้รับรู้ในที่สุดน้ำผึ้งเก็บรวบรวมความกล้าหาญและเริ่มต้นค้นหาภาพซ่อนเร้นที่ไม่มีใครเคยค้นพบมาก่อน เพื่อให้หญิงสาวได้ไปสู่ที่พึ่งพิงที่เธอสมควรจะได้รับและหยุดความหวาดกลัวที่โฉบอยู่ในโลกนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมา